สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่า เด่นล่างอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ งวดที่แล้วเขา43เนาะจ้ะงวดนี้เด่นล่างพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่างมี26 27 28 36 37 38 46 47 48ถ้าพี่น้องเสื้อใจเลขวิ่งเลขดับยายไพ่กะตัด7ออกเนาะพี่น้องเนาะ ขัดจันกระจวดจาดได้เบิดได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเด่นล่างอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แอดวีละโยเนาะค่ะเพิ่นบอกวางสีละพี่น้อง เลขคู่โต๊ดบนเพิ่นมี82 85 86เนาะจ้ะ3ตัวก็284 285 286เน้น285ว่าซั่น ไปกับ6จวดว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะแอดวีลาโยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนแอดปูบอกว่าหน่วยบนงวดที่แล้วเขาหาเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า0347นะคะเอาพิจารณาได้สำหรับหน่วยบนแอดปูเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางนำแอดปูก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดหน่อยว่าซั่นพี่น้องเด่นล่างเนาะเพิ่นมี20 50 70 90 27 57และ58มักกับพิจารณาเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง0กับ7เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วเข้า43เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่8 9 6 7 5 2ลูด6กับเจ้าอู้เก้า6กับเจ้าสั่น9กับ6เนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจอ2ตัวเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จะหน้าใดเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ ยายไพศรีจะขอย้ำเสมอเนาะค่ะเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นบนแอดกัปตันเนาะ10หน่วยบนแอดกัปตันเนาะจ้า แอดกัปตันบอกว่า10หน่วยบนอยู่ที่026เนาะจ้ะ มาได้หลัก10และหลักหน่วยเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางแอดกัปตันแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างแอดบุญมีเนาะ งวดที่แล้ว10หน่วยล่างมา3กับ4เลยเนาะจ้ะ งวดนี้9กับ0มาสั่น มันเป็นสีมาที่พี่น้อง มันเป็นสีมาคู่กันที่พี่น้อง เอ้าพิจารณาได้เนาะค่ะ9กับ0พะนะพี่น้อง10หน่วยล่างเนาะ มักตัวใดก็จังแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเนาะแนวทางเทิงมาสั่นเด่น6กับ7เนาะ2โตแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้า แต่ไพ่บริอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อพี่น้องค่ะ มักตัวใดก็ค่อยว่ากันตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแอดบุญมีเนาะร้อยบนงวดที่แล้ว036มา3เนาะจ้างวดนี้258พี่น้อง เอาลองเอาหลักร้อยหลายๆอาจารย์ไปมัดโฮมกันเบิ่งเด้อพี่น้องว่า อาจารย์ดังๆอ่ะเพิ่นชนกันตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ชนกันกับแอดยื่นน่าจะอยู่ที่5เนาะ พี่น้องเนาะ น่าจะอยู่ที่5เนาะค่ะ ถ้าชนกันกับแอดยื่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างตัวเดียว งวดที่แล้วเด่นบนล่างตัวเดียว เด่น3มาล่างเนาะค่ะ งวดนี้6 6อีหยังพี่น้อง สั่น6มาแห้งก็สิเป็น68 65 67ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดปูแล้วบอกว่าวิ่งตัวเดียวแขนแขนว่าสั่นสายแลนพะนะพี่น้องคะสายแลนเพิ่นบอกว่าแลนแลนบนเนาะงวดนี้3เด้อพี่น้องแอดปูบอกว่าฟันตัวเดียวแขนแขน3ว่าสั่นสำหรับผู้ใดมักแนวทางแอดปูก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เด่นตัวเดียวแอดปูเนาะค่ะเด่น3เนาะพี่น้องเนาะ 3บน ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะแอดก่อนบอกว่าเลขออกวันศุกร์ว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่2และ9เนาะ26 27 69 97นะคะเน้น97ลางเท่านั้นว่าสั่นกัน17ได้เด้อพะนะแอดก่อนละว่าเนาะพี่น้องเนาะ ใครมักแนวทางแอดก่อนก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิง แนวเบาได้เบาเบาได้เบาอันนี้เป็นแนวทางของ คนอีสานใต้เนาะค่ะคนอีสานใต้เราบอกว่า เลขเด่นนะคะมาได้บนล่างเนาะ มาได้บนล่างเพิ่นบอกว่า956เลขเด่นบนล่างเนาะค่ะมาได้บนล่างเนาะ956ว่าซั่นพี่น้อง ไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตรวจจาดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้เด่นหยังเพิ่นบอกว่าเด่น9เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น9เม็ดเดียว96ถ้าเป็นเบิ้ลก็9966ว่าซั่นเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเลขดังเนาะค่ะเนาะ เลขดังในงวดนี้ล่ะแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหมูน้อยสวรรค์เนาะ เพิ่นบอกว่างวดนี้มี8แน่นอนว่าซั่น8อีหยังดีล่ะพี่น้อง ระวังแต่86กับ89นี่ล่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางข้อค้นคนสูตรเอามาให้เบิ่งซ้ำนี้ได้ซ้ำนี้เนาะเอามาให้เบิ่งเต็มบ่ได้เนาะพี่น้อง เอาตั้งแต่ตัวเน้นๆมาให้ อันนี้มาได้บนล่างเด้อสูตรเนี่ยเด่นบนล่างเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเข่า3มาล่างเนาะจ้ะงวดนี้8กับ3คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนางฟ้าราศีมังกรเนาะแอดนางฟ้าราศีมังกรบอกว่าเด่นบน1012เนาะจ้ะ012มาบนว่าซั่นเอาผู้ใดมักแนวทางของแอดนางฟ้ากะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นางฟ้าราศีมังกรเนาะพี่น้องบ่แม่นนางฟ้าน้อยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขบักทุเรียน คนราศีเมษเนาะเด่น10หน่วยล่าง1348นะคะ คนราศีเมษเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมากครบลาง901 2 3 4 6เอ้ย45เลขติดเพิ่นว่าเพิ่นไปเที่ยวเนาะพี่น้อง678ว่าซั่น678ไปเที่ยวบ่มาว่าซั่นอาจารย์ท่องก่อนว่าเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นจังแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วถ้าเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าดับล่างทุกหลัก พร้อมสูตรว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ ดับ6พะนะพี่น้องค่ะ ดับ6ล่างทุกหลักพะนะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนศรีสะเกษกันเองว่าซั่นร้อยบนแบบทดลอง0กับ1งวดที่แล้ว0กับ3งวดนี้0กับ1ร้อยบนเนาะค่ะ ศรีสะเกษกันเองนี่แหละพี่น้องคันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นโลดเนาะ ต่อไปเลยจ้ะปิดท้ายด้วยแนวทางคนไทยหัวใจสิงเนาะเลขหน่วยบนล่างนะคะรัฐบาลเนาะงวดที่แล้วหน่วยบนล่างมา3กับ5เลยเนาะเลข2ตัวมาทั้งหน่วยบนหน่วยล่างเลยเนาะงวดนี้790มาเฉพาะหลักหน่วยบนล่างเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า